สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา บอกเทคนิคเกี่ยวกับการแต่งตัวแล้วกันครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอตอนนี้คือบางท่านไม่สามารถใช้ลูกศรบนคีย์บอร์ดเลือกเสื้อผ้าได้ทำให้การแต่งตัวต้องมาจิ้มทีละอันแบบนี้ทำให้เกิดความไม่สะดวกสบาย ทีนี้ เทคนิคทำยังไงคือให้เรามาเลือกที่ ด้านขวาเนี่ยครับ อย่างผมเลือกเป็นเสื้อตัวเดิม 280 ปุ๊บ ทีนี้ผมก็สามารถใช้ คีย์บอร์ดซ้ายขวาเนี่ยเลือกได้เลยครับ มันก็จะ ไม่ต้องมานั่งจิ้มทีละตัวแล้ว แต่ว่าปัญหาที่เกิดคือพอเรามาหมุน ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราหมุนเสร็จเนี่ยทำให้เราเลือกไม่ได้แล้ว เราต้องมาจิ้มใหม่นะครับ พอเรามาเลือกทางด้านขวาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ลูกศรได้เหมือนเดิม เราสามารถใช้ได้กับทุกอันเลยนะครับ รูปแบบอย่างนี้เราก็ทำได้ กางเกงเราก็ทำได้ครับ โดยที่หลังจากเราหมุนมุมกล้องของ ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับ เราต้องกลับไปจิ้มเลือกเสื้อผ้าใหม่ เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ